ยากเลยเนี่ย
Yeah, boy.
เฮ้ยมาน้อง
เฮ้ยนี่แหละโอ้
ไอ้เหี้ย เหี้ยใหญ่มากดิ อยากอยากเข้าทองเลย
ขยี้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 หน่อยขยี้หน่อยเอ้ยเอ้ยเจ๊รู้สึกไงวะรู้สึกไงวะ
กูอยากเอานิ้วไปดีดแม่งมากเลย
<laughs>
ล้น
เอาเชี่ย
แล้วตอนอะไรของมึงเนี่ย
เอา
ขาขามึง
ยัดแค่เอาว่ะสปินว่ะ
ของจริงเออ พี่จีขอแบบไม่ไม่สูงเกินเอาแบบรากฐานที่ดีของตึกกับพี่อะช่วยหน่อยอะบ้านเตี้ยๆแล้วเอออย่างเงี้ยเออ ไอ้ฐานไอ้ไปฝั่งไอ้
เอ้ยอีกฐานหนึงอีกฐานอีกฐาน
เฮ้ยอีกฐานอีกฐานฐานช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
เออ เออ
ไปช่วยฝั่งนู้น
เอาไอวี
เฮ้ยเดี๋ยวมันขึ้นยาก
กดที
ข้าวเหนียวมะม่วงคืออะไรอ๋อ เออดูไปเรื่อยเดี๋ยวก็เข้าใจครับผม
กูยังไม่เห็นเขาเหยียบเลยเห็นแต่มันม่วง
เก่งจนข้าวเหนียวบดหมดแล้วมันเนี่ยจริง
เออสิบวิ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 
มันจะยากจริงอ่ะมันจะยากเกินจริง
กูจะเอากูจะเอาเอสไปแปะไอ้นี่ เหี้ยแขนแม่งเกะกะว่ะ
เฮ้ยหกวิเอ้ยมันจะแตกกันเหรอ
ได้ว่ะกูจะกรอบลากกับพี่ไหวนะ
มันจะเล่นใจยากครับ
หาเรื่องนะจะทำยากๆไอ้
อ๋อจะประกอบร่าง
มันจะเล่นใจยาก
ยากตรงไหนวะไอ้เหี้ยเนี่ยมึงเดินมาแม่งก็ถึงแล้วเนี่ย
เออ เฮ้ยไอ้แลมตันไปฝั่งนู้นแลมตันฝั่งนู้นไปทำไปทำทางให้หน่อย
เออ
เออเนี่ยแลมตันพอแล้วแค่นี้แหละมึงอะ
แค่นี้เหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ
ไม่ลงข้างล่างท่าผมเลยวะล่ะ
มันจริงๆมึงต้องยื่นขาออกมาข้างหนึ่งเว้ยให้มันแปะแปะได้เว้ย
โอ้ขึ้นยากแล้วว่ะ มึงอะแทนที่มึงจะทำไอ้เคไอเวน
โอ้โคตรเท่เลยเล็ก
ขึ้นไปกลางเลย
มึงมึงก็ทำแบบเกือบเด็
<laughs> มันต้องมันขึ้นกลางอะนะ
นี่ได้กูอย่างนี้ได้กูอย่างนี้กูอย่างนี้จอมยุทธจอมยุทธจอมยุทธอย่างนี้
เกือบแปะดิ ไม่มึงมึงเอามึงเอาเอา A แปะมึงเอา A แปะตีนตีนไว้แล้วเอา D ยกขึ้นแล้วก็
พี่ไว้เอาข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวมะม่วงขึ้นไปสูงๆเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยท่านี้ได้อยู่เนี่ย
เย็ดโดโคตรเป๊ะอะองศาเป๊ะจัดอันเนี้ย
เนี่ยจับจับมือมาได้ได้เลย
เป็นไงเคกลัวไหมกลัวมาให้จับด้วยเป็นไงไอเคแต่ตรงนี้ไม่ดีเคมันโดนหัวกู
มันคือข้าวเหนียวมะม่วง
เดี๋ยวกูต้องเอา
ไอเค นี่แหละถ้ายิงจรวดอีลอนมัสท่านี้เลยกูเคยดูมานี่แหละปล่อยปล่อยปล่อยจรวดเลยท่าเนี้ย
เออเลย
โคตรน่าเกลียดเลยเอาตีนมาเหยียบหัวอีก
พี่มันบังคับยาก
โอ้โห
<laughs>
โอ้โหเย็ดโด
ขี่คอเป็นลูกเลยเนี่ย
โคตรแม่งโคตรเลวเลยชิบหาย โอ้ ไม่เอาแป้งมาแปะหัวน่าเกลียดมาก
วัยวัยรุ่นวัยรุ่น
คนเฮีย
บอกเลยต้องเอาคืนอ่ะเมียวคืน
<laughs>
จังหวะเนี้ย
วัยรุ่นข้าวเหนียวมะม่วง
เมียวคืนกูอะโด
เฮ้ยเค
เดียวพอนี้เดียวพอ
เค
มะม่วงมาจ๊ะ
เข็มเข็มเข็มไม่นี่เข็มนาฬิกาไม่ตรงไงแล้วต้นปรับก่อนได้อยู่มือซ้ายมันอ่ะเอ้ยมือซ้ายเอากลับมาเก็บหน่อยเชี่ยมึงเอาซะยากเลยชิบหายแล้ว
แปะ
แต่ไม่เป็นไร กูกูมารับแล้ว กูมารับถึงที่
พิการมาเลยเหี้ยตัวเล็ก
โอ้ยเอาแค่นี้แค่นี้
มันไม่ผ่านชี้ชี้มือปล่อยมือ
เออว่ะ เออว่ะไม่ผ่านว่ะ
ดีเอะดี ด
เชี่ยไม่ผ่านีแล้ว
มึงขึ้นมาเถอะ
เฮ้ยกูโลกเฮีย
ดูทรมานมากเดี๋ยวมึงก็แตกหรอกเอ๊ะ
เอ้ย ขึ้นไปดิขึ้นมา
กูโลกกูโลกกูโลกเฮียกูโลกกูโลกกูโดน
โอ้ยเลยก่อน
ไอ้เหี้ยความสูงแค่นี้มึงยังโลกอีกเหรอ เนี่ยพี่ไวเอาเอาเอามะม่วงมะม่วงเลยเส้นอะ
มะม่วงอะไรเส้นพี่
มะม่วงเลยเส้นเสร็จปุ๊บกด spacebar เลยพี่ แค่มะม่วงนะ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหไม่ได้ว่ะแม่งเอ้ยมันยาก
ยาก
หน่อยหน่อยนึงหน่อยนึง
นุ้ยอเล็กการที่เอามะม่วงให้เลยเส้นได้เนี่ย
ลิงนานหมดเวลาอีกสว่าเออไปไปไป
อ่ะแล้วไม่ปล่อยอ่ะ
จะได้ไปไหมเนี่ย
กูทำรากฐานก่อนเว้ย
ขาเป็นอะไรพิการหรือไง อะไรอ่ะ
อะไรของมึงเนี่ยเค สภาพ
เร็ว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 เออ
สภาพนี้ถ้ามึงจะตายมึงก็ตายตรงนี้เลยเค เฮ้ยทันอยู่เอปล่อยเอ
เร็วขึ้นเร็วขึ้น
บอกเลย
โอ้
ปล่อย
ฝั่ง
มึง
นิดเดียวนิดเดียวพอนิดเดียวพอ
ขวาแม่งเริ่มเนี่ยแม็กฝั่งขวาแม่งเริ่มยากแล้วนะ
มึง มึงไปตรงกลางหน่อยไอ้เย้ย
ถ้าเล่นอย่างเงี้ยฝั่งขวาบอกเลยนะ
W W W พอ W แต่ละคนในเวรฝั่งนั้นเอาแค่นี้พอนะ
เออแค่นี้พอแค่นี้พอ
ไอ้เหี้ยจุดเกิดอะไรนี่แม่งเจ๋งดีว่ะ
กูมารับเป็นกูมารับกูมารับ
มาถึงแม่ง แม่งยื่น แม่งยื่นมือมา มันขึ้นยากไอ้เหี้ยมันขึ้นไปเลยขึ้นไป
เออไปไป
อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้
เออมึงมึงมึงเหยียบเหยียบไปนิดนึง
เออมึงเหยียบเหยียบไปฝั่งซ้ายหน่อยมันขึ้นยาก
ไม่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 อย่ามาซ้ายอเล็กอย่าอย่า
เอออยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละสวยแล้ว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 
นั่นแหละ
นี่นะเนี่ยเนี่ยนั่นเนี่ย
ขามึงหน่อยไอ้เหี้ย
กูก็เริ่มสร้างรากฐานพวกมึงใหม่ไง
ฐานมันเริ่มไม่ฐานมันเริ่มไม่ดีแล้ว
ถามไม่พี่ มารับก่อนครับมารับ
เป็น เหี้ยแค่
เออสวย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 เออมึงดู
เย้
step การเวียง
เป็นข้าว
ตี
แค่
ไงล่ะ
นี
ไงวะ
่ ดีปล่อยปล่อยดีเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ
ไง้วะไงวะ
ยสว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 ย
เอ้ ย
อีกอีกทีนึงอีกทีนึง
ไอ้เคเกินไว้กูไม่ไหวนะ
อีกทีนึง มึงอีกทีนึงดิ
อีกทีนี้กูไปฝั่งนู้นเลยนะ
มึงไปขี่ มึงไปขี่คอพี่ไวไปขี่คอพี่ไว
เอส
เฮ้ยเนี่ยแค่นี้แค่นี้แค่นี้
อืม
ขอว่าแค่สูง
เฮ้ยอะไรเนี่ยมาเกาะอะไรเนี่ย
ไอ้มึงเอา ชิบหายแล้ว
มึงระวังข้าวเหนียวมะม่วงดีๆเพื่อนเอ้ยแลมตันได้เนี่ยมึงประกบเป็นหยินหยางกับกับกับข้าวเหนียวมะม่วงไอ้เค
เฮ้ยโอ้โหนี่แรมนี่ยากเลยนะทางนี้ไปเกิดนะท่าเนี้ย
ยากเลย
เฮ้ยมาน้อง
เฮ้ยนี่แหละโอ้
โอ้ย ใหญ่มากดิ ขยับขยับเข้าซองแล้ว
ขยี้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 หน่อยขยี้หน่อยเอ้ยเจ๊รู้สึกไงวะรู้สึกไงวะ
กูอยากเอานิ้วไปดีดแม่งมากเลย
เอ
เอเอเอดีดีเวียง
เอ ดีดีดี โอ้
W D
W D W D
W
ไม่
W
เออ
ไม่ไม่ไม่
A S
A S เออ
W
W D W
เออ A ออก
เออ
เย็ดเท
เออมึงมึง่มึงอยู่งั้นแล้วมึงอยู่งั้นดีแล้ว
เออ
ไปขยับไปหน่อยขยับไปหน่อยขยับไปหน่อยปล่อยเอสดิปล่อย
เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้แล้วนะ
ไม่ได้ไม่ได้อย่างงี้ยากเกินเดี๋ยวทางนู้นขึ้นยาก
เออนี่อันนี้ยากอันนี้ยาก
เออ
เอา เอายากกันเดียวไปอีกเวน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเคเป็นไรเฮ้ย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 อะไรอะไร
เวียงดิมึงเวียงดิเออ อีกนิดนึงนิดนึง
ปล่อย W
มึงแค่ชูมือขึ้น
ชูมือเป็นบ้า
ไม่
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนเอ
เลยเป็นบ้าเลย
โอ้ยเท่
อ
ไอ้เยอะเยอะกว่าเดิมประมาณหนึ่งเซนนะเมื่อกี้
แทรกกลางแทรกกลางเลยนุ่ม ตัวตัวตัวเอตัวเอเนี่ยตัวเอเออ
ไอ้นุ่มเหรอ เอามึงจับดิเออ
จับเออ W W W
เออ เอาเอาเอา
เออ
มา
เอ
เอสเอาเอสเอาเอสครอบหัวเลยเอสครอบหัว
เออเฮ้ยกูขอกูขอ
เออ
กูขอหอไอเฟลแบบแบบยอดสูงสุด
อย่าดิ้นดิมึงอย่าดิ้นดิ เอาเอสครอบหัวเลย
เนี่ยเหรอ
เอาตัวเอเอาตัวเอมาเออตัวเอครอบครอบขึ้นขึ้นบนเลยเอาแบบว่าตั้งชี้ฟ้า หอไอเฟลเฮีย
โอ้ยเชี่ยแล้ว หาย
ยาก
เฮียแล้ว กูอีกเอากูเก่งเมื่อไหร่นะกูบอกเลยว่าไวโดนจ่อหน้าทุกคลิปอะ
เวียง ดี
จ่อหน้าทุกเกม A
S D
S
เอส S A S A ไปไปขึ้นไปมันขึ้นไปมันขึ้นไป
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยไม่นี่แหละกูได้ท่าของกูแล้วเขาเรียกว่าควงสว่าน
S ออก
S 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 เออ
เวียงไป เออดิ เฮ้ย
เยี่ยแค่
มันบอกเลยทางซ้ายหน่อย
เรียบร้อยแต่
เสาแน่นอน
โชว์โชว์เหนือ
โอ้
ไอเออเล่นธรรมดาก็ถึงอยู่แล้ว
เสาแน่นอน
S A S A S S เออ
ไม่เงย
กด A กด A เล่นกดเล่น A ตำแหน่ง
เอา
มึงเหวี่ยงดิ
เอาอีกคนหนึ่งเอาอีกคนหนึ่ง
ไม่จำเป็นต้องเหวี่ยง
กูมี
ไปไปแล้วมึงต้องเวียงแล้วไอ้เจ
กูมีศิลปินไอดอล
เออ
รถไอ้สัตว์
ทีตอนบอล
ปล่อยดี
ดับเบิล
W ตัวเดียว
ปล่อยดีก่อน
เวียงเปียก
เออขึ้นไปแล้วดีดีตัวเดียว
ดีดี ไปนะ
เออ
เหี้ยไอ้เหี้ยหล่นละหล่น หล่น
เอาเชี่ย
แล้วนั่นอะไรของมึงเนี่ย
เอา
ขาขามึง
ไอ้กูเล่นฝั่งนู้นมาตลอดแล้วกูมาเล่นฝั่งนี้กูเลยแปลกๆ
มีความรู้สึกว่าลางแรมเริ่มมา
กินกินไม่ออกแล้วแหละ
ไอ้เหี้ยมาเล่นกูเล่นฝั่งนู้นมาตลอดแล้วกูมาเล่นฝั่งนี้
เอเอเอ
คือกลิ่นมานิดๆเลย
กูเลยแปลกๆ
เออแปลงขึ้นไปเฮีย
เอาไปเกิดเรียบร้อย
แล้วต้องก่อนเพื่อน
เรียบร้อย
ไม่คือแรมมันเล่นแต่ซ้าย หัวปักดิหัวปักหัวปักเอออย่างนั้นแหละสวยเอออย่างนั้นแหละเราจะตั้งตรง
เออได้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 ดี เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแหวกเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลือกเส้นทางก่อนเลือกทิศทางก่อน
แบ่งตั้งตรง กด เออ
เอ้ย
เย็ดเค
อีกหนึ่ง
มาเรียบร้อย
นี่ไงเด็กโยนเกมไม่ละมึง
มันยังเหวี่ยงไม่ถึง
บอกให้ขึ้นดีๆ
เออนี่แหละมุมดีไป
ไป
ปุ๊บ เหวี่ยงทีเดียวถึงถึงถึงยอดเลย
เออต้องเหวี่ยงแล้วต้องเหวี่ยงแล้วต้องเหวี่ยงแล้ว
เออเอ้ยสเต็ปดี
เฮ้ย เรียบร้อยกูชนะ
ได้วะไอ้เหี้ยไม่แม่ง
จบแล้วนะฮะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะฮะ และอย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ หรือว่าสตรีมสดได้ในทุกๆวันเลยนะฮะ ขอบคุณทุกคนมากๆฮะ บ๊ายบาย